ต้นเรื่องของคลิปวันนี้ยุ้ยไปเห็นภาพที่แบบเขาแชร์กันเยอะๆนะคะ มันเป็นภาพสนามกรง ก็คือเป็นแบบเหมือนกรงมีแบบเหมือนโดมข้างบน แล้วก็ให้นักเตะเนี่ยไปซ้อมอยู่ในนั้น ซึ่งเป็นการฝึกทักษะในการดวลตัวต่อตัวในพื้นที่เพิ่มความแม่นยำมากยิ่งขึ้น นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน Academy ของลิเวอร์พูลที่ลิเวอร์พูลจะใช้เงินจำนวนถึง 20 ล้านปอนด์ในการทุ่มทุนสร้างค่ะ Academy ที่หลายต่อหลายสโมสรมองว่าต้องเจียดเงินจากทีมชุดใหญ่เอามาลงทุนกับทีม Academy แต่สำหรับลิเวอร์พูลวันนี้ Academy สามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้ว และสามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี ทั้งหมดวันนี้เป็นอย่างไร พยายามนำทุกมุมเท่าที่คิดว่าจะเป็นไปได้หรือเท่าที่ตัวเองพอจะนึกออกนำมาฝากทุกคนกันค่ะหรืออะไรมาเม้นคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วบอกทุกคนแบบนี้ว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆยุ้ยมีภารกิจเนาะแต่ยุ้ยไม่ค่อยได้บอกทุกคนนะคะเพราะความตั้งใจของยุ้ยเนี่ยก็คือจะครบ 1 ปีในวันที่ 25 พฤศจิกายนสำหรับการทำในช่องบ้านดำของยุ้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความตั้งใจของยุ้ยก็คือว่าถ้าครบ 50,000 follower เมื่อไหร่เนี่ยยุ้ยก็จะให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันเพื่อลุ้นรับเสื้อลิเวอร์พูลนะคะก็ซื้อให้เลยตามไซส์ขณะที่ทางบ้านแดงนะคะตอนนี้คนมาแบบประมาณสัก 16,000 นิดๆแล้วเพราะว่าทำช้ากว่าก็ขอไปที่สัก 30,000 แล้วกันค่ะถึงเมื่อไหร่ก็มีเสื้ออีกตัวหนึ่งรออยู่ที่นั่นเหมือนกันนะคะยังไงฝากทุกคนกดติดตามกด subscribe กันในทุกช่องทางด้วยกราบค่ะ ไปเนื้อหาของเรากันดีกว่าค่ะในโลกของฟุตบอลเนี่ยคือหลายสโมสรเขาอาจจะมองว่า Academy คือค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะแต่สำหรับลิเวอร์พูลมันคือธุรกิจที่สร้างผลกำไรค่ะและตัวเลขกำลังบอกเรื่องนี้ชัดเจนเพราะอะไรตลอดเวลา 5 ปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลคือสโมสรที่ทำรายได้จากการขายนักเตะที่เติบโตจากระบบเยาวชนมากกว่า 200 ล้านปอนด์ทุกคนจำได้ไหมคะยุ้ยเคยคุยเรื่องนี้เอาไว้แล้วใน PSR แล้วก็ Amortization นั่นก็คือว่ารายได้ที่ได้มาจากการขายนักเตะ Academy นั้นจะไม่ถูกไปหักลบกบหนี้กับอะไรเลยค่ะมันจะเป็นรายได้เต็มๆของสโมสรเพราะเขามองว่าเด็กที่เติบโตจาก Academy ไม่ได้มีต้นทุนนั่นเองค่ะไปดูกันซัมเมอร์ล่าสุดปี 2025 น่าจะเป็นรอบในตลาดซื้อขายที่ลิเวอร์พูลขายนักเตะ Academy ได้มากที่สุดเลยค่ะตัวเลขเกือบ 100 ล้านปอนด์อันนี้รวม add-on นะคะจากการขายนักเตะเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ไปเรอัลมาดริดนะประมาณ 8.3 8.4 ล้านปอนด์ควีนคิลเลเฮอร์ไปเบรนท์ฟอร์ดประมาณ 18 ล้านปอนด์แนทฟิลิปค่ะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนอยู่ที่ 3 ล้านปอนด์เจเรลควอนซาไปไบเออร์เลเวอร์คูเซน30 ล้านปอนด์ไทเลอร์มอร์ตันไปโอลิมปิกลียง 13 ล้านปอนด์เบนโดกไปบอร์นมัธ 25 ล้านปอนด์ฮาวิเลียไปแอสตันวิลล่าด้วยออปชั่นยืมตัวก่อนจะพ่วงการซื้อขาดที่ 35 ล้านปอนด์ค่ะทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในตลาดรอบเดียวและถ้าเรามาดูค่าใช้จ่ายประจำของ Academy ตัวเลขอยู่ที่ 11 ล้านปอนด์มันกำลังจะบอกว่าระบบนี้ไม่ได้เป็นภาระสำหรับลิเวอร์พูลแต่มันกำลังเป็นเครื่องจักรที่ทำกำไรค่ะเอาจริงๆนะขายนักเตะคนเดียวเนี่ยมากพอแล้วค่ะที่จะเลี้ยง Academy ได้ทั้งปี เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้จบที่เพียงแค่การเงินค่ะ มันมีชุดข้อมูลหนึ่งที่ดีมาก ๆ เพราะฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตและสิ่งที่โดดเด่นก็คือ 18%ของเวลาลงสนามในพรีเมียร์ลีกมาจากนักเตะที่เติบโตในอะคาเดมี่ นี่คือตัวเลขที่มากกว่าสโมสรใดในอังกฤษค่ะ มากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ 16.3%มากกว่าเชลซีที่บอกซื้อเด็กไปเต็มทีมเลยอยู่ที่ 14.5%และถ้าลงลึกไปที่เทรนต์อาร์โนบริษัทที่ปรึกษาด้านกีฬาที่มีชื่อว่า 21st Group เนี่ยเขามีการประเมินเอาไว้นะคะว่า อย่างการปั้นนักเตะอย่างเทรนต์ได้เนี่ยประหยัดเงินให้กับสโมสรไป 145 ล้านปอนด์ เพราะถ้าไม่มีเทรนต์ลิเวอร์พูลอาจจะต้องไปจ่ายมหาศาลเพื่อซื้อตัวแบ็คขวาระดับโลกมาแทนค่ะ โครงสร้างใหม่เนี่ยจริงๆลิเวอร์พูลเนี่ยอันนี้เราขออนุญาตว่าด้วยเรื่องบุคคลก่อนนะคะ แล้วค่อยไปด้วยสิ่งที่กำลังจะทำต่อไป คือการลงทุนรอบนี้เนี่ยไม่ได้อยู่แค่สนามหรือว่าโดมในร่มค่ะ แต่ว่าสโมสรเนี่ยยังทำการรีเซ็ตทีมโค้ชเยาวชนทั้งระบบ ทั้งร็อบเพจอดีตกุนซือทีมชาติเวลส์ที่รับงานคุมทีม U21 ไซมอนไวส์ค่ะจาก Academy Manchester United มารับงานคุมทีม U18 เสริมด้วยโค้ชเฉพาะทางอย่างคอลลิน สจวตนะคะดูแลผู้รักษาประตูเยาวชนลุยส์เฟอร์นันโด อีอูเบลค่ะเป็นโค้ชพัฒนารายบุคคล เชื่อมทีมชุดใหญ่ U21 U18 และนักเตะยืมตัว และแกรี่โปรเบิร์ตค่ะ หัวหน้าด้านการจัดการนักเตะยืมตัว ซึ่งต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่มีผู้จัดการเรื่องการยืมตัวเป็นสโมสรแรก ๆ และทำอย่างจริงจังมานานแล้วจุดเริ่มต้นถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าอยู่ในยุค FSG นี่แหละค่ะ นี่ถือเป็นการยกเครื่องทั้งโครงสร้างสนาม โครงสร้างคนเพื่อเชื่อมเส้นทางจากนักเตะเยาวชนไปสู่ทีมชุดใหญ่แบบสมบูรณ์ค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้ที่เคิร์กบี้เนี่ยมันพิเศษกว่าที่ไหนๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของศูนย์ฝึกนะคะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวค่ะ เด็กๆที่เติบโตจากพื้นที่เล็กๆของเมอร์ซี่ไซด์ได้ก้าวจากสนามหญ้าที่เคิร์กบี้ไปสู่การเดินลงสนามที่แอนฟิลด์บางคนไปไกลจนติดทีมชาติ หรือแม้กระทั่งบางคนเองอาจจะไม่ได้จบกับลิเวอร์พูลแต่คุณก็มีเส้นทางที่ดี และเป็นนักเตะคนหนึ่งที่มีคุณภาพ ทุกก้าวนั้นครอบครัวที่นั่งอยู่ข้างสนามจะเป็นตัวละครร่วมเสมอค่ะ เรื่องนี้อเล็กซ์ อิงเกิลทอฟเองเขาก็เคยบอกเอาไว้นะคะว่า ครอบครัวของเด็กต้องการเห็นการลงทุน มันคือวิธีการสร้างความผูกพัน ระหว่างเมือง สโมสร ครอบครัวนักเตะ ที่จะทำให้เยาวชนนั้นอยากเดินในเส้นทางนี้ต่อไปค่ะ สนามเนี่ยจะเป็นสนามโดมที่มันดีมากๆกับนักเตะอะคาเดมี่นะคะ หลายครั้งที่เรื่องของการซ้อมต้องถูกยกเลิกไป หรือว่าต้องซ้อมจำกัดจำเขียนเนื่องด้วยเรื่องราวของสภาพอากาศ ยิ่งทุกวันนี้โลกร้อน ยิ่งทุกวันนี้ที่อังกฤษอากาศแปรปรวนขึ้นเรื่อยๆ การมีสนามซ้อมในร่มถือว่าเป็นทางออกที่ดีมากๆลิเวอร์พูลยังเพิ่มอีก 3 สิ่งที่น่าสนใจค่ะ อย่างแรกเลยก็คือแพดบอลค่ะ แพดบอลนั้นเป็นกีฬาลูกผสมระหว่างปาเดล ฟุตบอล สควอช วอลเลย์บอล เล่นในคอร์ตเล็กมีกำแพงรอบๆ ที่ใช้เท้า ศีรษะและหน้าอกได้ สิ่งนี้จะเน้นการควบคุมบอลและความคิดสร้างสรรค์ค่ะ อย่างต่อมาคือสนามกรงหรือว่า cage ค่ะ ที่เป็นสนามเล็กๆ ล้อมด้วยกรงหรือว่าตะข่าย ใช้เล่นเกม 3 ต่อ 3 หรือ 5 ต่อ 5 คล้ายกับบอลถนนนะคะ แต่ปลอดภัยกว่าฝึกการเล่นในพื้นที่แคบ และการตัดสินใจเร็วค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือ The Yard หรือว่าลานฝึก ลานฝึกนี้เป็นพื้นที่กลางแจ้งสำหรับพัฒนาสมรรถภาพร่างกาย มี functional training เอาไว้ฝึกความแข็งแรง ความคล่องตัว และพื้นฐานร่างกายของนักเตะเยาวชนอีกด้วยค่ะ ถ้าดูเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยเราได้ลงเอาไว้ในทุกๆด้านเลย ทีเนี้ย3สิ่งนี้ที่อธิบายไปมันสำคัญอย่างไร มันไม่ได้เป็นเรื่องแค่ความบันเทิงค่ะ แต่มันคือการสร้างพื้นที่แห่งความสนุก ในโปรเจกต์เนี่ยเขาใช้คำว่า free play free play คือเด็กที่ต้องซ้อม 4 วันต่อสัปดาห์ตั้งแต่อายุ 6 ขวบ ต้องการเหตุผลที่จะกลับมาเล่นเพราะว่าอยากเล่นไม่ได้ต้องเล่นเพราะถูกบังคับ Free play นั้นช่วยพวกเขาเรียนรู้การแก้ปัญหาการสร้างสรรค์แล้วก็สนุกกับฟุตบอลโดยที่ไม่ต้องกลัวความผิดพลาดค่ะ และถึงแม้ว่าทีมเยาวชนจะไม่ได้คว้าถ้วยทุกปีนะคะ เป้าหมายจริงๆก็คือการพัฒนาทักษะและทัศนคติ ที่จะทำให้พวกเขาพร้อมเมื่อก้าวสู่ทีมชุดใหญ่ หรือไปเติบโตที่ทีมไหนๆปลูกฝังทัศนคติที่ดีตั้งแต่เริ่มต้นเลย เรียกว่าวางรากฐานให้กับนักเตะทุกคนเมื่อออกจาก Academy ของลิเวอร์พูลไป อย่างน้อยที่สุดสโมสรปลายทางที่ได้ไป คุณได้นักเตะที่มีคุณภาพไป 1 คนแน่นอน ไม่แปลกใจเลยค่ะ นักเตะที่เราเอ่ยรายชื่อมาเนี่ยเป็นนักเตะที่มีพื้นที่มีโอกาสในการเล่นให้กับทีมในชุดใหญ่ และพวกเขาก็ได้ไปเติบโตตามความตั้งใจจริงๆ แล้ววันนี้โอเคในมุมหนึ่งอะลิเวอร์พูลเองเราเสริมทัพด้วยนักเตะมหาศาลอย่างฟลอเรนเวียสและอเล็กซานเดอร์อิซักเพื่อคว้าแชมป์ทันที 2 คนนี้รวมกันก็ปาไป 200 กว่าล้านแล้ว แต่ในเวลาเดียวกัน พวกเขาก็ลงทุนกับฐานราก เพื่อให้เจเนอเรชันต่อไปของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และควีนเคเลเฮอร์นั้นเกิดขึ้นอีกเยอะๆค่ะ 20 ล้านปอนด์ที่ลงทุนวันนี้ มันอาจจะกลายเป็น 200 ล้านปอนด์หรืออาจจะมากกว่านั้นในอนาคต และที่สำคัญ มันอาจจะกลายเป็นความทรงจำใหม่ของแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกเลยค่ะ จริงๆยุ้ยว่านะ เป็นโมเดลที่ดีมาก แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ายังชื่นชม FSG อยู่เสมอนะคะ เวลาที่มีความคิดสร้างสรรค์อะไรแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนแบบนี้ สิ่งสำคัญเลยคือพอคุณได้เชื่อมกับชุมชน คุณเชื่อมกับวัฒนธรรม เศรษฐกิจสังคม มันอาจจะดูแบบเหมือนเป็นเรื่องเพ้อฝันไปหน่อยเนาะแต่เราเห็นไหมคะว่ากีฬานั้นเนี่ยสามารถเป็นตัวเชื่อมได้ทั้งหมดที่ไม่ใช่แค่เรื่องของผลการแข่งขันค่ะ ทุกคนล่ะคะถ้าพูดถึงนักเตะอะคาเดมี่ในดวงใจ ประทับใจใครที่สุด ยุ้ยเนี่ย จริงๆ ถ้าประทับใจอะเนาะก็ถึงขนาดสกรีนเสื้อเบอร์ 66 แล้ว แต่ตอนนี้คิดว่าไม่นะคิดว่าไม่ละ เดี๋ยวกำลังมองหานักเตะอะคาเดมี่คนต่อๆไป นี่เลย นี่เลย the next homegrown Giovanni Leoni ค่ะ